อันใหญ่ไม่ยิงพี่เออ
เจอแล้ว เออ
นะสนุกสนุกไปนะเพลงนี้นะ
ควรจะโดนยิงมากเลยทีเดียว
สองทีเลยเพี้ยวเพี้ยวเลย
นะฮะ เออ
นะสาวพกปืนขึ้นมาบนเวที
แต่เราแบบดีใจนะพอเราเดินไปเดินมาตรงแถวตรงนั้นนะฮะคือแบบคุณยายเขากินข้าวแบบว่าเยอะเหมือนกันนะกินข้าวหมดด้วย
ครับ เขาเรียกว่าเจริญอาหารนะฮะ
นะครับวันนี้วันนี้ก็ก็เออเป็นเป็น
เดินไปดูได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวสั่งเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูกันนะจริงๆถ้าถ้าคุณยายท่านไหนอยากอยากจะบอกเอาอะไรเพิ่มนะฮะก็บอกได้กับเด็กเสิร์ฟแถวๆนี้นะฮะ
นะฮะเด็กเสิร์ฟหน้าตาไม่ค่อยดีอยู่แถวนี้นะฮะ
เรียกได้ว่า มีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ อะไรนะ
อะไรนะครับ
ไม่ไหวเยอะแล้วนะฮะ
เยอะแล้วนะฮะจะหมดไปสองแล้วนะครับ
ชอบชอบชอบเมนูไหนครับคุณยายครับ
เมนูไหนอร่อยที่สุดครับ
อะไรอร่อยสุดครับ
อาหารป่าครับ
อร่อยหมดทุกอย่างเลย
โอ้ครับผม
คุณยายจิ้มไปหมดทุกอย่างเลยนะฮะ
ทุกอย่างอร่อยหมดนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะสั่งฟูจินะครับ อร่อยทุกอย่าง
แพงอันนี้แพงไหม
แรงไปนะ
นะฮะ
คุณยายบอกอร่อยทุกอย่างนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูคุณยายท่านนี้หน่อยได้ไหมครับโอ้กำลังทานอยู่เลย
ครับ
นี่ครับข้าวผมชมพูนะฮะ
นี่ครับแชร์ ครับ อ๋อคุณยายท่านนี้ที่ร้องเพลงไง
อ่าได้ข่าวมาว่าท่านเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
Yeah. Good morning teacher เงินไม่หมดนะ
Good morning teacher.
See you again next time. Goodbye. And
Sit down please.
นะ
Thank you teacher.
ผมจำได้ตอนเด็กๆผมผมพูดได้แค่นี้
อันจริงครับ
เรียกว่าโตขึ้นมาก็ไม่ได้ใช้เลย
นะฮะ
นะฮะ คุณยายท่านนี้ดีกว่าครับ
อันนี้เป็นลาล่าหรือลูลูครับผม
เรียกได้ว่า เป็นไม่ใช่ลาลาลูลูไม่ใช่ปงลาน
เอาไปที่โรงงานเหรอครับ
อันนี้เนี่ยโอ้ยกิฟซี่
คิมซีกิซ่า
เคอรี่เบอรี่
เดลิเวอรี่นะฮะ
นะฮะนี่เรียกว่าซัดข้าวไปหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่เหลือเลยแถมเบิ้ลไอติมไปอีกสองอีกนะฮะเมื่อกี้เต้นเหนื่อยไหมครับคุณยายครับ
ไม่เหนื่อยเลยนะ
ปกติเต้นนี้ทุกวันไหมครับ ทุกวันเลย
นี่ เดี๋ยวนะ
นะฮะแล้วแล้วท่าเต้นนี่ใครคิดให้ครับ ท่าเต้นใครคิดครับ
คุณเคค่ะคุณเคนะฮะ
คุณเค คุณเคธีรเดชนะฮะ
ไม่ใช่ครับนั่นมันคุณเคนธีรเดช
อ๋อคุณเคคุณเคนี่อยู่ไหนฮะ
คุณเคครับ
อยู่ไหน
ปรากฏตัวด้วยนะถ้า
อ๋อคุณเคไม่รู้คนนี้ฮะ
อ๋อ
ที่ผม
อ๋อพี่เป็นคนคิดท่าเต้นเบอร์รี่เบอร์รี่ให้คุณยายเหรอครับโอ้อ่ะตอนนี้เรียกได้ว่าอ่า
โอ้ ได้เวลาแล้วนักร้องเรา
นักร้องของเราก็พร้อมเรียบร้อย
พร้อมแล้วนะ
คราวนี้ไว้พี่เสียงดังมาก คราวนี้ฮะเอามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเมื่อกี้ชายล้วนกันแล้ว
ครับอันนี้
เอาเสียงแบบสวยๆบ้าง
อ๋อนึก
เป็นผมเองนะฮะมา
สวยตรงไหนวะ ไม่ไปขายประกันเลย
คุณยายเรียกว่าคุณยายเรียกว่าคายขนมหวานออกมาทันทีนะฮะ
ครับผม
นี่ฮะน้องพิงค์มารอแล้ว
น้องพิงค์มารอแล้ว สวัสดีนะครับน้องพิงค์ข้างหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวไปได้พบกับ
นี่เป็นเนี่ย อีกหนึ่งสาว
มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะ
อีกหนึ่งสาวจากบ้าน af5 นะครับ แล้วก็เป็นสาวเหนือด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะเอ่อ
ฮัลโหลฮัลโหล
เรามากันแบบทรงผมยังไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรครับ
แต่เราใจเรามาแล้ว
อย่าไปบอกเขาสิแหมบอกเขาทำไมนี่แค่นี้ก็สวยแล้วเออเนียนๆไป
โอ้ ยพี่โจสัก
เอาพี่โจ้
แหม
ยี่สิบพี่
ตกลงตกลงพี่โจ้ทำใจจากผมได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เห็นยังจีบกันอยู่
นี่ตัวเองก็ไปบอกเขาทำไมล่ะตัวเอง
อ่าเดี๋ยวยกเวทีให้น้องพิงค์ดีกว่าครับผมขอเสียงปรบมือให้น้องพิงค์หน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ มาเปลี่ยนเป็นจังหวะสนุกสนุกกันบ้างกันนะคะ กับเพลงนี้ค่ะมองอะไร